เรามาดูสถานที่บางแห่งที่ดูหลุดโลกกันดีกว่า ยินดีต้อนรับสู่โลกที่มีชีวิตชีวาและมีสีสัน บูราโน มันคือเกาะในอิตาลี สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตได้คือทัศนียภาพอันน่าทึ่งและโดดเด่นที่เกิดจากบ้านหลากสีสันบนเกาะ ปัจจุบันบูราโนเป็นจุดท่องเที่ยวยอดนิยม โดยมีคนในท้องถิ่นเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เรียกที่นี่ว่าบ้านอันแสนอบอุ่น เกาะแห่งนี้ยังเป็นแหล่งรวมการทำลูกไม้แบบดั้งเดิมที่มีมานานหลายศตวรรษ แน่นอนว่าคุณอาจพบของลอกเลียนแบบราคาถูกในร้านขายของที่ระลึก แต่ของจริงทำด้วยมือโดยช่างฝีมือเพียงไม่กี่คนในเมือง อย่างไรก็ตาม คุณอาจสงสัยว่าทำไมชาวบูราโนจึงตัดสินใจทาสีบ้านของตนเหมือนในโฆษณาสกิตเทิล คำตอบอยู่ในประวัติศาสตร์ของเกาะ มาย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้นกันเถอะ บ้านหลังแรกที่สร้างขึ้นในบูราโนทำจากต้นกกและโคลน และต่อมาเพราะการถูกทำให้เป็นโรมัน ในพื้นที่บ้านจึงเริ่มทำจากอิฐ ทว่าไม่มีใครเห็นสีสันที่นั่น จนกระทั่งกำเนิดของอุตสาหกรรมลูกไม้อันโด่งดัง ซึ่งนำกระแสเศรษฐกิจและชื่อเสียงมาสู่เกาะ เกาะนี้ส่วนใหญ่เป็นที่อยู่อาศัยของชาวประมง พวกเขาประสบปัญหามากมายในช่วงที่มีหมอกหนาในฤดูหนาวบ่อยครั้ง เพื่อแก้ไขปัญหานี้ พวกเขาเริ่มทาสีส่วนหน้าของบ้านด้วยสีที่มองเห็นง่าย เพื่อหาทางกลับบ้านแม้ท่ามกลางหมอกหนาที่สุด อีกทฤษฎีหนึ่งบอกว่าสีที่ต่างกันบ่งบอกถึงครอบครัวที่แตกต่างกันบนเกาะ และบางคนเชื่อว่าความชื้นและผู้หญิงในท้องถิ่นอยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงของสี เพราะพวกเธอทาสีส่วนหน้าอาคารใหม่ด้วยสีที่ผสมจากแหล่งต่างๆ มุ่งหน้าไปยังเกาะอื่นกันเถอะ เกาะนี้อยู่ในญี่ปุ่น และเซอร์ไพรส์มันเต็มไปด้วยแมว อาโอชิมะมีเพื่อนแมวขนปุยมากกว่า สองร้อย ตัว ส่วนใหญ่เป็นแมวลายสีส้ม สีน้ำตาล และแมวสามสี และพวกมันต่างก็รอทักทายเมื่อคุณมาถึง คุณเดินเล่นรอบเกาะกับพวกมัน นั่งพักผ่อนในขณะที่พวกมันเล่นและนอนหลับ และเพียงแค่สนุกกับผืนน้ำมันเงียบสงบ ชาวบ้านให้อาหารแมวทุกวัน พวกมันจึงไม่มาขออาหาร แต่การให้อาหารแมวในพื้นที่ที่กำหนด หรือเล่นกับแมวโดยใช้ของเล่นเพื่อให้แมวมีความสุขมากยิ่งขึ้น ถือเป็นเรื่องดี อาโอชิมะไม่ใช่เกาะแมวมาตั้งแต่แรก มันเคยเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่เจริญรุ่งเรือง ซึ่งมีการนำแมวมาล่าหนู เมื่อการประมงลดลง ประชากรมนุษย์ก็ลดน้อยลง แต่แมวยังคงอยู่และเพิ่มปริมาณมากขึ้น คนรักแมวบางคนได้ค้นพบเกาะแห่งนี้ และที่เหลือก็อย่างที่เรารู้กัน ด้วยอินเทอร์เน็ตและการบอกเล่าปากต่อปาก ทำให้อาโอชิมะมีชื่อเสียงไปทั่วโลก และปัจจุบันเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับคนรักแมว ตอนนี้ลองดูหลุมยุบสุดประหลาด บนชายฝั่งโอเรกอน ใกล้กับแหลมเพอร์เพทัวสิ มันถูกเรียกว่าบ่อน้ำเทพเจ้าทอ และดูเหมือนหลุดมาจากภาพยนตร์เลย พวกเขาเรียกมันว่าท่อระบายน้ำแห่งมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งคงตลกน่าดูถ้าคุณลองคิดดู โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นหลุมในหินที่ดูเหมือนจะกลืนน้ำทะเลทั้งหมดที่อยู่รอบๆ นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่ามันเคยเป็นถ้ำมาก่อน มันน่าชมมาก โดยเฉพาะในช่วงน้ำขึ้น หรือพายุที่คลื่นแรงและซัดลงไปในหลุม แต่ระวังล่ะ เพราะคุณไม่อยากถูกพัดลงไปในเหว จุดต่อไปคือปามุคคาเล่ในตุรกีมันแปลว่าปราสาทฝ้าย สถานที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งของสระน้ำสีเขียวที่สวยที่สุดในโลก ซึ่งเกิดจากน้ำไหลและแร่ธาตุคาร์บอเนตที่ไหลมานับพันปี ปามุคคาเล่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และตำนานอันเก่าแก่ ผู้คนมาที่นี่มานานหลายศตวรรษเพื่อสัมผัสประสบการณ์การรักษาของน้ำพุร้อน เรื่องราวของหญิงสาวที่กลายเป็นคนงามอันน่าทึ่ง หลังจากอาบน้ำในสระเป็นเพียงหนึ่งในเรื่องราวมากมาย ที่ถูกเล่าขานเกี่ยวกับสถานที่อันน่าหลงใหลแห่งนี้ น้ำที่อุดมด้วยแร่ธาตุค่อยๆหยดลงมาตามไหล่เขา และไหลลดหลั่นไปตามขั้นบันได แร่เหล่านี้ลงสู่แอ่งน้ำเบื้องล่าง แต่ละชั้นทำจากหินทราเวอร์ทีน ซึ่งเป็นชื่อหรูๆของหินตะกอนที่ถูกสะสมไว้โดยน้ำแร่จากน้ำพุร้อน ที่นั่นมีบ่อน้ำพุร้อนประมาณ สิบเจ็ด แห่ง โดยมีอุณหภูมิน้ำตั้งแต่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส จนถึงระดับเดือด หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส น้ำไหลเป็นระยะทาง สามร้อยยี่สิบ เมตร ไปยังส่วนหัวของชั้นหินอ่อน และสะสมแคลเซียมคาร์บอเนตไว้บนส่วนที่ยาวประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมตร เมื่อน้ำอิ่มตัวด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต มันจะคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา และสะสมแคลเซียมคาร์บอเนตไว้บนพื้นผิว เริ่มจากการเป็นเจลนิ่มๆ และตกผลึกเป็นหินอ่อนในที่สุด เจ๋งใช่ไหม ในเมียมามีหมู่บ้านป่าเหนือจริง ที่มีวัดพังทลายที่เรียกว่ายองออก โอเค มันไม่ใช่สถานที่ที่ไปง่ายนัก แต่เชื่อผมเถอะมันคุ้มค่า หลังจากล่องเรืออันเงียบสงบ ซึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง คุณจะเดินผ่านหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีเสน่ห์ ตลาดน้ำเป็นที่ที่คุณซื้อปลาและผักสด และอาจต่อรองราคาเล็กๆ น้อยๆ ได้ จากนั้นคุณจะเห็นวัดใหม่สุดหรู สองสาม แห่ง ที่ทาสีสีขาวสว่าง พวกมันเจ๋งสุดๆ แต่ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงจะเกิดขึ้น เมื่อคุณจ้องมองไปที่วัดโบราณที่พังทลาย ซึ่งอยู่มานานหลายศตวรรษ โครงสร้างเหล่านี้ไม่เคยได้รับการปรับปรุงใหม่ รายละเอียดที่ซับซ้อนของวัดทุกแห่ง และพระพุทธรูปต่างๆ เปรียบเสมือนเครื่องย้อนเวลา ที่จะพาคุณย้อนกลับไปในสมัยก่อน บรรยากาศโดยรวมช่างน่าประทับใจ จนใครก็ตามที่โชคดีพอที่จะมาเยี่ยมชม จะประทับใจไม่รู้ลืม คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับแม่น้ำสายรุ้งของโคลัมเบียบ้างไหม ชื่อก็บอกทุกอย่างแล้ว สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสีสันที่ชวนเคลิบเคลิ้ม แม่น้ำไหล และมันก็เหมือนกับสายรุ้งเหลว ที่มีเฉดสีแดง เหลือง ม่วง และอื่นๆอีกมากมาย สีจะเปลี่ยนไปตามสภาพแสง คุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าจะได้สีอะไร ก้นแม่น้ำถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้ชนิดพิเศษ ซึ่งทำให้สิ่งต่างๆ ดูโดดเด่นไปด้วยเฉดสีแดง และน้ำตกก็เพิ่มความพิเศษให้กับทิวทัศน์ที่น่าทึ่งอยู่แล้วเข้าไปอีก ทีนี้ลองดูสถานที่ที่เรียกว่าแอ่งดานาคิวกัน การก่อตัวทางธรณีวิทยานี้เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกสามแผ่น แปลกดีนะว่าไหม ไม่น่าแปลกใจเลยที่มันเป็นหนึ่งในสภาพแวดล้อมที่แปลกประหลาดที่สุดในโลก คุณหามันเจอได้ในเอธิโอเปีย แอ่งดานาคิวเป็นที่รู้จักว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ร้อนที่สุดในโลก และเป็นที่ตั้งของทะเลสาบเกลือ ทะเลสาบลาวา ภูเขาไฟ และน้ำพุกรดหลากสีสัน มันเหมือนกับโลกอีกใบหนึ่งที่นั่น แล้วสถานที่สุดแปลกแห่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ในขณะที่แผ่นเปลือกโลกแอฟริกาและเอเชียแยกออกจากกัน พวกมันก็ทิ้งหลุมขนาดใหญ่ไว้ที่พื้นดิน มันเหมือนกับว่าโลกเพิ่งเปิดออกแล้วพูดว่า เอ๊ะมาทำอะไรเจ๋งๆข้างล่างนี้กันดีกว่า นอกจากธรณีวิทยาตามธรรมชาติแล้ว ดานาคิวยังเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิต ที่นั่นพวกเขาพบซากของลูซี่ หนึ่งในบรรพบุรุษยุคแรกของเรา ที่มีอายุย้อนกลับไป สามจุดสอง ล้านปี นอกจากนี้น้ำพุที่เป็นกรดในปล่องดาลอลยังกุมกุญแจสำคัญในการค้นหาจุลินทรีย์สุดแกร่ง ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่เจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมที่รุนแรง ภายใต้อุณหภูมิสูง ใครจะรู้ว่าสถานที่แปลกประหลาดและมหัศจรรย์แห่งนี้มีอะไรลึกลับอีกบ้าง มีชายหาดใกล้กับฟอร์ตแบรกแคลิฟอร์เนีย ที่ถูกเรียกว่าหาดกลาส ไม่ใช่เพราะทรายทำจากแก้ว แต่เป็นเพราะชายหาดเคยเป็นที่ทิ้งขยะ รวมถึงแก้วหลายตันที่ถูกคลื่นซัดเป็นชิ้นเล็กๆ เรียบในที่สุด คุณเก็บแก้วนั้นเหมือนนักล่าสมบัติไม่ได้ มันผิดกฎหมาย คุณจะต้องปล่อยมันไว้เพื่อให้คนอื่นได้เพลิดเพลินด้วย แก้วได้ค่อยๆหายไป มันถูกคลื่นซัดออกไป และมีนักท่องเที่ยวมากเกินไปที่เก็บแก้วพวกนั้นไป เพราะงั้นให้อดกลั้นความอยากที่จะคว้ามันสักชิ้น ถ้าคุณไปเยี่ยมชมสถานที่นั่นอ้อและถ้าคุณต้องการไปเที่ยวหาดกลาส จริงๆ แล้วมีสถานที่ทิ้งขยะสามแห่ง แต่มีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ติดอยู่กับอุทยานแห่งรัฐแมคเคอริเชอร์ คุณนึกถึงสถานที่สุดแปลกๆที่อื่นแบบนี้ออกไหม แสดงความคิดเห็นด้านล่างเลย